大家好ผมสิงโตปราชญาครับผมและตอนนี้ผมก็อยู่กับเด็กชายพิรวัตรนะครับผมซึ่งตอนนี้เขากำลังงองแงเพราะว่าคิดถึงทุกๆคนอยู่นะครับผมแถมยังแอคท่าเหมือนถ่าย เอ็ม วี นั่งดีดกีตาร์
บนอะไรบนอะไร
กีตาร์ โอ๊ยโอ๊ย
ผมได้ยินนะแล้วทำไมมานั่งตรงนั้นนะพี่มานั่งดีตรงนี้ดิ
ผมไม่ได้บ่นผมกำลังคุยกับทุกๆคนอยู่
เหรอ
อ่ะเลิกทำหน้าหงอยได้แล้วเดี๋ยววันที่เก้าธันวาคมนี้เนี่ยเราก็จะได้ไลฟ์กับทุกคนแล้ว
ผมรู้หรอกนะ
อ้าวแล้วทำหน้าหงอยทำไมอ่ะหิวเหรอดื่ม Lactasoy หน่อยไหมอิ่มท้องแล้วก็เติมพลังงานให้ร่างกายหน่อย
ก็ดีครับขอบคุณครับขอบคุณจริงๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้หิวหรอกนะครับทุกๆคนครับแต่มันเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะให้มันถึงวันนั้นเร็วๆแล้วครับทุกๆคนผมอยากจะสนุกกับทุกคนครับอยากจะพูดคุยกับทุกๆคนเร็วๆแล้วครับ
อ๋อผมก็นึกว่าเป็นอะไร
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมผมขอแอบ spoil ทุกๆคนนิดนึงหน่อยดีกว่านะครับผมในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้นะครับผมกับพี่สิงห์นะครับผมจะขนโปรโมชั่นและซอยแบบเด็ดๆเลยนะครับไปจัดให้ทุกๆคนอย่างแน่นอนนะครับรอดูด้วยนะครับ
อย่าลืมมาเจอกันที่เดิมนะครับผมทางทีมอเถาเป่าและเว่ยป๋อของ Lactasoy ครับ
อย่าลืมนะครับตั้งนาฬิกาแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้นะครับ
แล้วมาสนุกด้วยกันนะครับ
让我们就这样一直在一起。
让我们就这样一直在一起。